สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีตอนเย็นๆ อันนี้เป็นเงินพดด้วงสามตานะครับดูครับ ด้านหน้าตอกสองทีนะครับดูด้านหน้า ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้ากัน นี่นะครับพี่ๆด้านหน้า ตอกละตอกหนึ่งบาทรอสี่ ตอกสองตานะครับ ดูครับ ด้านหน้าตอกสองทีครับหนึ่งสองข้างบน ข้างบนข้างล่างนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นก็มาชมได้ครับ เม็ดแบบนี้สมัยก่อนเล่นหากันหลักหมื่นนะครับ ปัจจุบันนี้อยู่ประมาณสี่ห้าพันนะครับอยู่ที่สภาพนะครับ เม็ดนี้ก็แบ่งปันอยู่ที่ประมาณห้ากว่าๆนะครับ ใครสนใจก็ถามได้นะครับพี่ๆนี่ เป็นพดด้วงหนึ่งบาทสามตานะครับตอกด้านหน้าสองทีนะครับ ตอกรอสี่สองรอบนะครับ เลือกอีกง่ายๆก็เป็นเงินพดด้วง บล็อกตลกนะครับบล็อกตลก เขาเรียกว่าปั๊มผิดมานะครับตัวนี้ปั๊มผิด นะครับ ขาพับก็สวยครับน้ำหนักอยู่ที่สิบห้ากรัมกว่าๆนะครับ ผมจะมีลูกค้าประจำที่มารับตัวนี้นะครับส่วนใหญ่ อันนี้ก็ได้มาเม็ดแรกของปีนี้นะครับ นะครับ ใครชอบก็รีบเลยนะครับรีบทักมานะครับช้าอดนะครับมาเม็ดเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเป็นพดด้วงสามตานะครับ หายากมากครับผม เล่นหากันหลักหมื่นนะครับอันนี้ปล่อยแค่ ห้ากว่าๆไม่ถึงหกพันนะครับ นี่ครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมถามได้นะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้ชมกันนะครับตอนเย็นๆ ไปแล้วครับพี่ๆนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับผม พดด้วงสามตานี่ครับ ด้านหน้าตอกสองที ใครที่ยังไม่เคยเห็นก็เข้ามาดูได้ครับผม บ๊ายบายครับผม